สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เป็นวันจันทร์ใช่ไหมคะ เราจะมาทำกิจกรรมสร้างสรรค์กันค่ะ ชุดที่ 21 นะคะเด็กๆให้เด็กๆนะคะนำใบงานของตัวเองขึ้นมานะคะ จะเป็นใบงานอันนี้เลยนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะระบายสีภาพครอบครัวให้สวยงามนะคะ ด้วยสีไม้นะคะเด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไประบายสีพร้อมกันก่อนค่ะ ค่ะเด็กๆคะเด็กๆระบายสีกันเสร็จหรือยังคะ ครูนาก็ได้ระบายสีด้วยนะคะ เด็กๆนี่เลยค่ะ เห็นไหมคะของครูนาระบายสีเสร็จแล้วนะคะ และเด็กๆอย่าลืมนะคะ เขียนชื่อของตัวเองไว้ข้างบนนี้ด้วยนะคะ เขียนชื่อเสร็จแล้วระบายสีเสร็จแล้วทำยังไงคะเด็กๆถ่ายรูปมาให้คุณครูนาดูด้วยนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ เด็กๆ คุณครูนาก็ขอลาเด็กๆทุกคนไปก่อน บ๊ายบายค่ะ